เราขนรอดีเดียวก็ไปใช้ปล้านอใช่กใช่ไะเอก็นอ,อกใจซื้อก็ออบังเขงใกล้เนอโอเคหรออีกีมามมยางไกล้เฮากันนะานะอกวก้ากข้าข้าหรอ,อ gọi cho hỗn gọi tà ta mang chú đỏ thắm ăn thắm tà đỏ hm gọi tà đỏ mọi thứ là chú ơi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  chú ừ